สวัสดีครับ ผมข้าพเจ้านายคณิตสุวรรณไตร อายุ สามสิบสาม ปี อาชีพกรรมกรขับรถ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ปัจจุบันอยู่บ้านเลาคาม เมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ประเทศไทย มื้อนี้ข้าพเจ้าได้ออกมากล่าวคำขอโทษ เรื่องที่ข้าพเจ้าได้ตัดต่อวิดีโอที่บันทึกกล้องหน้ารถ ในขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ปกสเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต ตอนปฏิบัติหน้าที่เวียกงาน ในครั้งวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ทางสามแยกเข้าบริษัทซันเปเปอร์ บ้านมันจี เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต โดยที่ข้าพเจ้าเองได้ตัดต่อคลิปวิดีโอลงในโลกโซเชียล ออกสื่อออนไลน์ ลง ติ๊กต็อก ของข้าพเจ้าเอง ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวมันได้สร้างความเสียหายและเสื่อมเสียให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ สปป.ลาว โดยเฉพาะแม่นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ปกส เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต ซึ่งเป็นการใส่ร้ายป้ายสี และสร้างความบ่สงบ ทั้งเป็นการปั่นป่วนในโลกสังคมออนไลน์
มีคนลาวหลายคนเนาะไปแสดงความคิดเห็น และก็มีบอกว่าเราคงจะถูกบังคับไปออกมาขอโทษ เพราะว่าเวลาที่เราออกมาขอโทษหันคล้ายๆเราอ่านเจียกระดาษที่เจ้าหน้าที่เขียนให้นะ อันนี้นี่เป็นความคิดเห็นของคนลาวนะที่อยู่ในสปปลาวนะเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะ และสิ่งที่แน่นอนที่สุดที่หลายคนจับตาเบิ่งนะ ว่าอ่าเป็นความผิดร้ายแรงขนาดถึงขั้นที่จะบังคับให้ออกมาขอโทษในบ่ถ้าเกิดว่าตำรวจเฮ็ดถึกเป็นอย่างต้องอ่าย่าน เป็นอย่างต้องบังคับให้เขาออกมาขอโทษนะ เพราะว่าในคลิปวิดีโอก่อนหน้านั้นที่เราออกมาโพสต์นั่นก็คือเราหั่นนะอ่าถึกตำรวจหั่นตรวจนะก็ขอกินน้ำกินนายแบบว่าเออเรามีกล้องรถทันถ่ายเนาะอ่าที่ต้องเสียเงินให้กับด่านหั่นแหละนะเสียเงินให้กับตำรวจนะอยู่แถวสะหวันนะเขตหั่นแหละเนาะนี่แหละ นี่คือประเทศลาวเด้อสุเจ้าเด้อนะมันบ่แม่นประเทศไทยเด้อนะการที่จะพวกเจ้าเป็นคนไทยนะเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศลาวเฮ็ดอาชีพใดก็ย่านะที่สำคัญนะที่สำคัญพวกเจ้าต้องฮู้ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าถ่ายคลิปวิดีโอนะเรื่องราวอย่างกะย่าที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐนะพวกเจ้าจะได้ถูกบังคับนะให้ออกมาขอโทษ นี่ถือว่าเจ้ายังดีได้นะที่ได้ออกมาขอโทษ ให้คลิปออกมาขอโทษนะก่อนหน้านั้นนะคนลาวหลายคนก็หายโตนะหายโตจากการที่ถ่ายคลิปนี่แหละนะแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่หันเขียนนะประมาณว่าเขียนเรื่องราวให้นะแล้วเจ้ามาอ่านแสดงว่าอันบังคับให้เจ้าออกมาขอโทษนะต่อหน้าสื่อว่าพวกเจ้าหันหูเท่าบ่ถึงการเฮ็ดผิดขอโทษพวกเขาทั้งๆที่พวกเขาเป็นคนผิดนะ จื่อไว้อย่างหนึ่งว่าลาวประเทศลาวนะ เจ้าหน้าที่ ผิดแนวใดพวกเขาก็ถึกนะ พวกเขาบ่ได้วัดหรือตัดสินมาจากที่ว่าเจ้าหน้าที่ถือกฎหมายเฮ็ดผิดต้องได้รับโทษนะพวกเขาถือกฎหมายที่ว่าเจ้าหน้าที่ถึกเสมอนะ บ่ได้คือประเทศไทยเด้อนะ ประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าคลิปว่อนคลิปดังขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่หันยังถึก ตักเตือนหรือบอกกระทึกง่ายออกไปแม่นบ่จากอ่าหรือบอกกระทึกออกจากข้าราชการแต่นี่ประเทศลาวนะ มันพวกเจ้าอยู่หน้ามือมันบอกพวกเขาอยู่หลังมือนะ จื่อ
ใช่คนไทยหรือไม่ ที่ออกมาขอโทษตำรวจลาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ เนื่องจากเมื่อไม่นานมานี้มีผู้ที่อ้างว่าเป็นชายไทยขับรถขนส่ง ขนส่งสินค้าระหว่างไทยลาว ได้ถูกตำรวจลาว เรียกขอเก็บเงิน ซึ่งคลิปที่เป็นต้นเรื่องเขาได้ทำการลบคลิปไปแล้ว ซึ่งชายที่อ้างว่าเป็นชายไทยผู้นี้ มีอะไรหลายอย่าง ที่ทำให้แอดมินสงสัยเป็นคนไทยจริงเหรอ ดูจากหน้าตาสำเนียงการพูด ดูจะละม้ายคล้ายคนฝั่งซ้ายมาก โดยเฉพาะการแนะนำตัว ถ้าเป็นคนไทย ต้องใช้คำนำหน้าว่าผม นาย อะไรก็ว่าไป แต่นี่ใช้คำว่าข้าพเจ้าดูมันแปลกๆอยู่นะ สำเนียงก็น่าจะเป็นคนอีสาน แล้วอีกคำ คำว่าเวียกงาน คนไทยจะไม่ใช้คำนี้ คนไทยใช้คำว่า พนักงานขับรถ แต่จะใช้ แต่จะใช่คนไทยหรือไม่ ให้พี่น้องพิจารณาดูเองนะคะ ส่วนตัวแอดมินไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนไทย ถ้าเป็นคนลาว แล้วมาขับรถให้บริษัทไทยขนสินค้า ข้ามแดนไปลาว แล้วก็เห็นด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เมื่อโดนตำรวจรีดไถและเอาคลิปมาเผยแพร่ ถ้าเป็นฝั่งไทยตำรวจโดนสอบแน่นอน แต่ประเทศนี้คนโพสต์ผิดต้องออกมา ขอโทษ ดูๆแล้วเหมือนถูกบังคับ และที่พูดก็พูดตามสคริปต์ นี่แหละประเทศด้อยพัฒนา แทนที่จะสืบสวนหาข้อเท็จจริง ตักเตือนตำรวจที่ทำที่กระทำเรื่องน่าอาย แต่คนที่ผิดกลับเป็นคนที่โพสต์เรื่อง มีบางคนบอกว่าเคยเอารถข้ามไปฝั่งซ้ายแล้วโดนตำรวจเรียก ขอค่าซุกยู่ตลอดทาง จริงค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ถ้าเขาเห็นทะเบียนไทยเมื่อไหร่ คุณโดนเรียกแน่ แอดมินเองก็โดน บางทีความจำเป็น และความสะดวกในการที่เราเอารถไปไปใช้เองที่สปป.มันก็ต้องเอารถข้ามไป แต่สิ่งที่น่ารำคาญก็คือผู้บ่าวในเครื่องแบบจะมาโบกมือทักทายสบายดีกับคุณ แต่ถ้ากับคนจีนไม่กล้านะคะ จะขับรถฝ่าไฟแดง หรือจะชนคนเสียชีวิตจ่ายจบ ไม่ต้องรับผิดตามทางกฎหมาย แต่ถ้าลาวชนคนไทยประเทศลาว ในประเทศลาวนะคะ คนไทยผิดนะคะ เห็นไหมนักท่องเที่ยวชายไทยโดนรถสามล้อชนที่หลวงพระบาง รักษาตัวอยู่ตั้งนาน คนไทยต้องจ่ายค่าซ่อมรถสามล้อให้คนลาวนะคะ ทั้งๆที่เป็นฝ่ายถูกชน และอีกเรื่องหนึ่งที่แอดมินต้องอ่าคาใจมากๆ คนนี้แนะนำตัวเองว่าข้าพเจ้าเป็นกรรมกรขับรถ คนไทยเขาไม่ใช้คำว่ากรรมกรนะขับรถนะคะ เขาใช้คำว่าพนักงานขับรถเด้อ เป็นคนไทยจริงจริงนะ ทำไมใช้ภาษาไทยไม่ถูกต้อง กรรมกรขับรถพะนะ พี่น้องมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ คลิปนี้ก็คงขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ สวัสดีค่ะ